สืบเนื่องมาจากว่านะคะ พื้นที่อำเภอบ้านสร้างเรามีกี่หมู่บ้านคะ แปดสิบแปด หมู่บ้านนะคะ ท่านเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒิเนี่ยท่านนายอำเภอบ้านสร้าง ท่านมาดำรงตำแหน่งนายอำเภอบ้านสร้างเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับถึงวันนี้เป็นเวลา สอง เดือนกับ สิบเก้า วันใช่ไหมคะ ท่านไม่เคยอยู่อยู่อำเภออย่างเดียวเลย ท่านลงพื้นที่ทุกวัน ท่านอยากจะนำหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยนะคะ มารับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ท่านก็เลยนำหัวหน้าส่วนราชการลงมาว่าท่านใดมี เอ่อเรื่องใดจะสอบถามจะพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการไหม พ่อแม่พี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเงิน ค่ารถเสียเวลาเดินทางไปที่อำเภอนะคะ มาถึงที่นี่ท่านก็พูดได้เลย สอบถามได้เลยได้ทุกเรื่องนะคะ เมื่อสักครู่นี้ปอนุพูดถึงเรื่องกัญชงกับกัญชาต่างกันไหม ต่างไหมคะ ต่าง สังเกตง่ายๆ สังเกตยังไงคะ กัญชง กัญชงใบจะเล็กเรียว ไปนับดู เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉก ต้นจะสูงนะคะ เมาน้อยกว่ากัญชา เหรอ นะคะ เอ่อ กัญชงเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปทำทอใยเนี่ย เอาไปทำเนี่ยทอเสื้อผ้าได้ กัญชานะคะ ลักษณะของกัญชา อ่า กัญชงสีจะเขียวอ่อนน้อย ส่วนกัญชาเนี่ยใบจะใหญ่ มีห้าถึงห้าถึงเจ็ดแฉก สีจะเข้มกว่ากัญชงนะคะ กัญชาเนี่ยประโยชน์ก็คือใช้ในการรักษาโรคทางการแพทย์ ฉะนั้นน่ะถ้าท่านปลูกกัญชาเนี่ยผิดกฎหมายไหมคะ อ่า คนที่จะปลูกได้ก็คือว่าจะต้องนะคะได้รับอนุญาตก่อน ใช้ในการรักษาพยาบาล ใช้ในการศึกษานะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาเปิดแล้วสามารถปลูกได้ ต้องดูให้ดีนะคะ อ่า ก็นี่คือสั้นๆสังเกตง่ายๆนะคะ หลายท่านบอกว่าทำไมบ้านนี้เขาปลูกได้เขาปลูกกัญชงนะคะ แล้วท่านไปเอากัญชามาปลูกท่านถูกจับช่วยอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าปลัดป้องกันไม่แนะนำนะคะ กัญชามีประโยชน์ใช้ใส่ต้มไก่ อ่า ไม่ใช่นะคะ ใช้รักษาโรคนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ นอกจาก เอ่อ ท่านนายอำเภอจะมารับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องแล้วเนี่ยนะคะ ท่านก็มีข้าราชการต่างๆนะคะ นำนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงของกรม และที่สำคัญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะ ขณะเนี้ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านมีนโยบายสำคัญอะไร ซึ่งส่วนราชการต่างๆ ก็ได้เล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังแล้วนะคะ นะคะ นโยบายสำคัญสำคัญของท่านผู้ว่าก็มีอยู่ห้าเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกพี่หมอหน่วยพูดไปแล้วเรื่องอะไรคะ โควิด เออเก่งนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ที่ท่านผู้ว่าเน้นย้ำก็คือเรื่องการรักษาความสะอาด เป็นไงคะ ทางเข้าหมู่บ้านผู้ใหญ่เป็ดสะอาดไหมคะ เงียบผู้ใหญ่เป็ดฟังไว้นะ เรื่องการรักษาความสะอาดในหมู่บ้านในชุมชนในครัวเรือนนะคะท่านผู้ว่านะคะ ด้วยความรักและห่วงใยท่านนายอำเภอก็ได้นำนโยบายของท่านผู้ว่าลงพื้นที่ผู้ว่าอยากจะเห็นปราจีนบุรีเนี่ยเป็นเมืองเอ่อปราจีนบุรีเป็นเมืองสะอาด น่าอยู่น่ายนประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวอำเภอบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างเมืองสะอาดปลอดโรคปลอดภัยคนบ้านสร้างไม่ทอดทิ้งกันท่านนายอำเภอจึงได้ ลงพื้นที่เพื่อจะเยี่ยมพบปะผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสซึ่งหลายท่านได้ติดตามข่าวเนาะก็เห็นท่านนายอำเภอลงพื้นที่อยู่ตลอดวันนี้หลังเลิกประชุมท่านก็จะนำหัวหน้าส่วนราชการพร้อมทีมงานเนี่ยลงไปเยี่ยมผู้ยากไร้นะคะเราไม่ทอดทิ้งกันไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะนี่คือนโยบายสำคัญอีกนโยบายหนึ่งฉะนั้นฝากด้วยเรื่องความสะอาดนะคะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านปลัดอบตวันนี้ท่านมาของท้องถิ่นท่านก็มีการคัดแยกขยะในครัวเรือน ใช่ไหมคะที่ท่านปลัดอบตเคยลงมาใช่ไหม เออว่าครัวเรือนของเราเป็นยังไงนะคะและนโยบายเรื่องที่สามที่ท่านผู้ว่าเน้นย้ำก็คือเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างที่ปปนุบอกอ่ะนะคะเนื่องจากว่าปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ นะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญปนุก็ลงเราลงมาพื้นที่หมู่ผู้ใหญ่เป็ดนี่มาบ่อยนะ จริงๆอ่ะเราลงมาเยี่ยมเรื่องยาเสพติดไอไอเล่นการพนันน่ะเผอิญว่า มันเป็นเหตุบังเอิญ นะคะก็เลยทดสอบให้ผู้สูงอายุวิ่ง นะคะ เออนี่แหละคือที่ไปที่มาว่าทำไมถึงลงมาพื้นที่ด้วยความรักและห่วงใยหมู่บ้านของเรามีลูกหลานของเราติดยาเสพติดไหมคะ มีไหม มีไหมผู้ใหญ่
มีแต่ถูกจับไปแล้วบำบัดหมดแล้ว
มี บำบัดหมดแล้วติดแล้วเหมือนเดิม ใช่ไหมคะ เออทีนี้จะทำยังไงถ้าท่านรักและห่วงใยลูกหลานของท่านนะคะอยากให้ลูกหลานของท่านกลับมาเป็นคนดีนะนะคะเพื่อให้ลูกหลานของท่านเนี่ยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดลูกหลานของท่านที่ติดยาเสพติดถือเป็นผู้ป่วยที่จะต้องเข้ารับการบำบัดรักษาฉะนั้นเนี่ยท่านต้องแจ้งประสานมายังทางผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่เป็ดไม่หือไม่อือโทรหาปลัดธนุวัฒน์ขึ้นไปบนอำเภอชั้นสองหรือไปหาปวุโสก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหัวหน้าส่วนหรือพี่หมอหนุ่ยเนี่ยอยู่ใกล้ท่านที่สุดเนี่ยโทรบอกพี่หมอหนุ่ยก็ได้นะคะ ก็จะพาลูกหลานของท่านไปรักษาไม่ใช่ไปดำเนินคดีนะคะ ถ้ารักษาหายเพราะว่าลูกลูกหลานของท่านคือผู้ป่วยรักษาหายแล้วท่านก็จะได้ลูกหลานของท่านกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของท่านครอบครัวก็จะอบอุ่นตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นวาระสำคัญของท่านผู้ว่าเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ อ่ะก็ปนุก็พูดไปแล้วเรื่องอุบัติเหตุ นะคะ ก็ด้วยความรักและห่วงใยอีกนั่นแหละท่านผู้ว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะใช้รถใช้ถนนนะขับขี่ปลอดภัยเคารพกฎจราจรตรงนี้ก็ฝากมาด้วยและเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้าย นะคะเรื่อง อ่าอะไรคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เคยได้ยินไหมคะ ฝุ่นละเอียด เกิดจากไหนเกิดจากที่พวกเราเผาตอซังข้าวเนี่ยค่ะควันเข้ามานะคะเราก็สูดดมไปเยอะมากๆเข้าเป็นสารก่อมะเร็งได้ นะคะสารก่อมะเร็งที่ปอดเขาเรียกว่าฝุ่นหยาบส่วนฝุ่นละเอียดมาจากไหนมาจากถนนที่เรากำลังก่อสร้างเขาเรียกว่าค่า พี เอ็ม สิบ นะคะ ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะรณรงค์ว่าเราไม่เผาขยะ นะคะ ถามว่าจะแล้วจะให้ทำยังไงเดี๋ยวท่านปลัดอบตบางเตยท่านบอกว่าคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวท่านช่วยได้นะคะเพราะเป็นหน้าที่โดยตรงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะต้องดูแลท่านอยู่แล้ว นี่คือนโยบายสำคัญ นะคะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่นำมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะส่วนราชการต่างๆก็พูดไปแล้วนะคะ ก็ท่านนายอำเภอตั้งแต่ท่านเดินทางมาถึงตรงนี้ท่านก็ยังไม่พบปะพูดคุยยังไม่ได้แนะนำตัวกับท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะลำดับต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญท่านเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒินายอำเภอบ้านสร้างนะคะได้แนะนำตัวแล้วก็พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ